มื้อนี้ก็มา ตอนนกไม้เก้าครับสระบุรีโอ้แดด มาสองคนครับวันนี้กับอาจารย์วันครับ คนละสามต่อ <laughs> นกไม้มาฝึกกัน
ฝึกขี่รถ
<laughs> พานกไม้มาขี่รถครับ
บ่แม่นว่าฝึกต่อแล้วฝึกขี่รถ
ขับไปนู่นครับเขาข้างหน้านู่น แดดดีครับมื้อนี้อากาศดี ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงอยู่ครับ เจ็ด นาฬิกาครับหกนาที อีกพอถึงสิบนาทีน่าจะถึงหมายครับ โอ้นกออกมาเกาะสายไฟเต็มเลย ทั้งเขาใหญ่ทั้งเขาไฟนะ ก็บรรยากาศหน้าต่อครับตอนนี้ก็เลย อืม ทางทางพวกนี้หน้าต่อหมดเลยล่ะ นี่ โอ้หน้าต่อเลยครับ คักคักเลยครับเขาจะล้อมลวดหนามมันที่เขาไปได้เพราะต้องถามคนพื้นที่ซะก่อน ครับ เกาะอยู่สายไฟ อ๋อเขาคล้ายที่นะจะเข้าไปได้มั้งมาบางทีเขามาหาบางที เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม้เนี่ยครับหนาต่อได้นี่นี่อ๋อจุด เอาโอเคครับผมเดี๋ยวเขาติดตามมันลุ้นกันครับว่ามื้อนี้จะมีเฉลยกันบ่ เอาละครับ เอาไป ปังกาออกคือเก่าแล้วครับอันนี้กับนกไม้มาฝึกสองตัว ปังกาเอาขึ้น ยอดนี้ครับ นี่ครับ ยอดนี้ นกป่า เงียบอยู่ต้นนี้ครับ เนี่ย เบิ่งว่าที่เขาบ่ เอาขึ้นได้ทักพักนกต่อ ย้อนขึ้นนกป่ามาเหียกขึ้นอยู่นี่พอดี เนี่ยครับ เบิ่งว่ามันที่ เข้ามา สู่นกต่อบ่ ไปฟังเสียงกันนะครับ นกต่อเหียกจันเขาแล้ว แต่นกป่ายัง ตอดเรื่อยๆอยู่ครับ ต้น ต่ออยู่ ข้างทางครับห่างจากถนนประมาณสัก ร้อยเมตร เสียงรถก็เลย ดังเล็กน้อยนึงครับ เบิ่งป่าโดยรวม กับป่าพอเขามาหมุดมาได้อยู่ครับป่าหกคนใด เดี๋ยวรอติดตามมึงอีกครับ นะครับ มาแล้วครับ แต้มแรกของไอ้ น้ำเค็มครับ นกฝึก ต่ออยู่ตีนเขาครับชายป่าข้าวโพด โอ้คนกระจายเลยครับ ติดแล้วเสียงไงครับตัวนี้ นะครับเลยต้น เดี๋ยวลงมาเบิ่งกันโอ้ บินคนกระจายเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เอาหนาใช้เลยมาเบิ่งกัน น้ำเค็มน้ำเค็ม ลงกัน ไม่ครับ ออก ฝึกปีนี้ครั้งแรก ไปคน สี่รอบแล้วปีนี้ อืม หาเฉลยกันครับ อืม บินลงไปกินน้ำมากลับมาแล้วมาติดเลย ของเรา ตาแบบนี้ เสียงไงตัวนี้ กุกเดียว แต่ขลมบ่ แน่ใจครับบินเข้ามา ติดรถบ่ได้คู่บ่ได้ยังเลย อืม ปอกขา สายตานิดเดียว ตัวไม่ใหญ่ครับตัวน้อยนกตัวนี้ โอเคมา อืม โอเคครับผม เขาไม้ที่สองกันครับ โอ้ ป่าข้าวโพด ต่อมากเลยครับ นี่แหละจอดต้นมะขามนี่แล้ว ได้มองที่พักตรงนี้ละแจ๋วเลยที่นี่ โอ้นุ่นเขาไป
เห็นไหม
เดินเข้าไปตรงซอกเขาไปหน่อย นี่อ๋อ กลางนี่แหละกลับรถไว้รถ นู่นครับโอ้หนา
โอ้ไปพุ่นก็ได้อีกเนี่ยนะ
ต่อเลย
อ๋อ
ฮะ
ไปพุ่นก็ได้อีกเนี่ย
ไปว่าคัน ตีนป้าคุณบ่ บางคันจอดนี้คันนกฟังนกกินของกินน้ำมันคันมันดันเข้าเนี่ย ไปพุ่น ดึกนายอย่างเดียวเลยนะ เขา ตาถนนเส้นถนนทางนู้นครับแล่นออกมา มาจากถนนใหญ่ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรเนาะ
ครับ
อ่ะโอเค โอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน